เรียบร้อยครับ <laughs> ตกรอบฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันด้วยน้ำมือของ แมนซิตี้ทีมเดียวเลยนะฮะ โอ้โห เก่งเหลือเกินถ้วยนี้ แล้วแมนยูเจอทีไรนี่เหนื่อยจริงๆครับ แม้ว่าจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ เมื่อคืนนี้แมนยูก็แพ้ไป 2-0 ในการโดนไอ้เจ้าจอห์นสโตนกับทางเฟอร์นันดินโญยิงใส่อีกแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่ารูปเกมเมื่อคืนนี้โซชาส่งผู้เล่นเนี่ย ก็เกือบจะตัวจริงทั้งหมดเลยนะ ที่เล่นกับทาง วิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะมีเพียงดีนเฮนเดอร์สันที่ได้ลง แล้วก็อิลิกไบยี่ที่ได้พักแล้วเอาลินเดเลิฟลงมานอกนั้นเหมือนเดิมครับบ็อกบาแม็กเฟสบูโน่ได้ลงแรดฟอร์ดมาเซียก็ได้ลงกันครบครับ มาเจอกับแมนซิตี้ที่ ต้องบอกว่าแม่งเป็นทีมเต็งหนึ่งจริงๆฮะ มีเควินเดอบรอยนะครับผม ลาฮีมสเตอร์ลิง ฟิลโฟเดนที่แม่งฟอร์มจี๊ดจ๊าดมากในช่วงหลังนะฮะรวมไปถึงริยาดมาเลสอย่างนี้ คือเกมเนี่ย อย่างที่บอกฮะ ยอมครับ โดยรวมทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังยอมครับ ครึ่งแรกอาจจะดูสูสีหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วแมนซิตี้ก็เหนือกว่า แมนยูพยายามจะบีบเกมเข้าไปในแดนของแมนซิตี้เยอะฮะ แต่มันก็เปิดจุดอ่อนให้แมนซิตี้เขาก็คือหลังแมนยูลอยครับ โดนแมนซิตี้สวนมาทีไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยที่หลุดไปทางด้านขวา ฟิลโฟเดนที่หลุดทางด้านซ้ายนี่แมนยูเกือบโดนทั้งนั้นนะยังดีที่ครึ่งแรกพวกแม็กควายพวกนี้ยังเซฟชีวิตเอาไว้ได้ฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดครับ ครึ่งหลังมาโดนเขาโหมกระบุกกระหน่ำบุกในช่วงต้นครึ่งหลัง แล้วก็มาเสียลูก set piece ลูกฟรีคิก เสียอีกแล้วครับผมก็โดนเปิดเข้ามาแล้วก็จอห์นสโตนเข้ามาชาร์จครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่แมนยูเจอทีไรแล้วก็รับมือลำบากทุกทีครับเวลาคู่ต่อสู้ ได้ลูกตั้งเตะนะฮะ สุดท้ายแล้ว แมนซิตี้เขาก็เปิดโอกาสให้แมนยูได้บุกนะแต่แมนยูก็เจาะไม่เข้านะฮะเจอแมนซิตี้ไล่บีบก็เสียบอลไปง่ายๆจ่ายบอลกันพลาด แล้วก็โดนแมนซิตี้ตัดบอลนี่แบบโอ้โหต้องบอกว่าความคมการจ่ายบอลการครองบอลการพาบอลขึ้นไปของแมนซิตี้การแตะบอลแรกเนี่ยโอ้โหพาบอลไปได้ดีมากๆครับแป๊บเดียวจากแดนของตัวเองครับแมนซิตี้พาบอลขึ้นมาหน้าโกลของแมนยูแล้วมีโอกาสส่องได้หลายๆครั้งนะฮะก็ยังดีที่พวกแม็กควายยังช่วยเมื่อคืนนี้ต้องบอกแม็กควายช่วยไปได้หลายครั้งมากๆนะฮะ และสุดท้ายแล้วแมนยูก็ต้านไม่อยู่ครับมาเสียจากลูกตั้งเตะแล้วครับลูกที่2เป็นลูกเตะมุมนะเขาเตะมุมขึ้นมาแล้วก็ เป็นแมนยูที่โหม่งสกัดไม่ดีโดนเฟร์นันดิโญยิงสวนตูมเดียวเข้าโกลไปก็สรุปทั้ง2ลูกก็เสียมาจากลูกตั้งเตะทั้งนั้นและการเคลียร์สกัดลูกตั้งเตะเนี่ยยังไม่เด็ดขาดนะแมนยูต้องไปฝึกณจุดนี้อีกฮะหนึ่งคือที่เห็นจากเกมเมื่อคืนแมนยูต้องฝึกเคลียร์ลูกตั้งเตะให้ได้2ก็คือ การประสานงานในแดนหน้าเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้พอบรูโน่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจ่ายขาดๆเกินๆนะ มาซิยาวกับแรดฟอร์ดเนี่ยก็ คือก็ไม่ได้ดูมีบทบาทมากเท่าไหร่ครับ มันก็เลยทำให้แบบโอกาสทำประตูมันก็เลยน้อยมากกว่าเดิมไปอีก นอกจากนั้นอีกเมื่อคืนนี้จุดเด่นที่แมนยูน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้ก็คือลูกเตะมุมเวลาแมนยูได้ จะเห็นได้ว่าแม็กควายได้กระโดดมงหลายๆครั้ง แต่ก็มง ออกไปมั่งมงเบาไปมั่งอะทั้งที่แบบตัวเองก็หาตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเหลือแค่จังหวะการวางศีรษะในการจบสกอร์เท่านั้นเองครับก็ถือว่าเมื่อคืนนี้แมนยูแพ้ไปผมโอเคนะผมยอมรับได้เลยเพราะว่าแมนซิตี้ดีกว่าจริงๆครับโซชาเขาก็บอกว่าที่แพ้ที่ตกรอบเนี่ยมันโอเคมันรับสภาพได้เพราะว่าเราแพ้ให้กับทีมที่ดีกว่าแล้วก็สองลูกนิ่งที่เราเสียไปเนี่ยมันก็น่าเซ็งนะครับผมมันก็คงต้องเก็บไปพัฒนาทีมต่อไปซึ่งแมนยูมันก็คงจะจมกับความเสียใจจากนี้ต่อไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว ทาง วันอาทิตย์นี้ฮะแมนยูก็ต้องเล่นในบ้านเหมือนเดิมเจอกับวัตฟอร์ดในศึก FA ครับแล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าก็ต้องเตะเกมนัดตกค้างกับเบอร์ลี่นะฮะมันก็เลยต้อง move on เคลื่อนที่ต่อไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องยินดีกับแมนซิตี้ด้วยที่เข้าไปป้องกันแชมป์สมัยที่4ติดต่อกันแล้วก็ลุ้นแชมป์สมัยที่8ของตัวเองครับแต่จะได้หรือเปล่าก็ต้องถามน้ามูครับโจเซ่ มูรินโญ่ของสเปอร์นะครับผมว่า จะอนุญาตให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้าแชมป์หรือเปล่านะฮะ